พี่ชาย ฉันได้เกมที่พี่ต้องการมาแล้ว เด็กสาววัยรุ่นพูดอย่างร่าเริงข้างชายหนุ่มที่นอนอยู่บนเตียง ในมือของเธอถือหมวกกันน็อกขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนหมวกกันน็อกจักรยานยนต์ แต่มีลูกเล่นไซไฟมากกว่า ดวงตาของชายหนุ่มปิดลง ดูเหมือนจะหลับอยู่ แต่เด็กสาวยังคงพูดต่อ นี่ให้ฉันช่วยใส่ให้พี่นะ เด็กสาวปีนขึ้นไปบนเตียงขนาดใหญ่ที่สามารถจุครอบครัว4คนได้ และเธอยกหัวของเขาขึ้น สวมหมวกกันน็อกที่เธอเตรียมไว้ให้เขา ขอบคุณ ในที่สุดชายหนุ่มก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงแหบเศร้า หลังจากที่เธอวางหัวของเขาลงอย่างนุ่มนวล เด็กสาวยิ้ม ลูบผมของเขาอย่างอ่อนโยน เพื่อไม่ให้รบกวนเขา พี่ชาย แม้ว่าฉันจะยุ่งกับโรงเรียนในสัปดาห์นี้ แต่สัปดาห์หน้าแน่นอน ฉันจะเล่นกับพี่ ฉันจะกลับมาทีหลัง จนกว่าจะถึงเวลานั้น สนุกให้เต็มที่นะพี่ หลังจากคำพูดเหล่านั้น เธอไปสัมผัสปุ่มที่ด้านข้างของหมวกกันน็อก และรอสักครู่ก่อนที่จะทิ้งชายหนุ่มไว้คนเดียว ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที หลังจากที่ปุ่มถูกกด ร่างกายของชายหนุ่มในโลกแห่งความจริง ก็ตกอยู่ในสภาวะคล้ายกับการหลับไหล เขาไม่สามารถได้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของห้องของเขา หรือรู้สึกถึงน้ำหนักของผ้าห่มที่กดลงมาบนร่างกายของเขาอีกต่อไป แต่เขารู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังยืน สิ่งที่เขาไม่มีโอกาสได้สัมผัสมาหลายปี โลกที่อยู่ตรงหน้าเขาส่วนใหญ่เป็นสีดำ เหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ไม่มีดวงดาว และเขาสามารถเห็นตัวเลขสีขาวลอยอยู่เหนือหัวเขา นับถอยหลังอย่างช้าๆ 10 01 10 00 09 59 ฉันมองเห็นได้ ฉันรู้สึกถึงแขนขาของฉันได้ ฉันไม่ใช่คนตาบอด หรือคนพิการอีกต่อไป ชายหนุ่มสลายใจในความมืดนี้ อารมณ์เปลี่ยนแปลงและล้มลงทรุดเข่า เขาเกิดมาพร้อมกับโรคที่รักษาไม่ได้ ซึ่งทำให้เขาตาบอดตั้งแต่อายุ 7 ขวบ และง่อยตั้งแต่อายุ 13 ขวบ ตอนนี้เขาอายุ 18 ปี และในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เขานอนอยู่บนเตียง ไม่สามารถทำอะไรอื่น นอกจากนอนอยู่แค่นั้น มันเป็นชีวิตที่โหดร้ายและไม่สามารถจินตนาการได้ ที่ไม่มีใครอยากให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น อย่างไรก็ตามสำหรับชายหนุ่มคนนี้ที่ใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตในโลกที่ปราศจากแสงสว่าง เขาสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้โดยไม่ยอมแพ้ต่อความสิ้นหวัง เพราะน้องสาวที่เอาใจใส่ของเขา ซึ่งสนับสนุนเขาทุกวันโดยไม่เคยบ่น นี่คือ VRMMORPG แรกของโลกที่มีการดื่มด่ำ 100% ใช่ไหม เมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับเกมนี้จากน้องสาวครั้งแรก เขาแทบไม่เชื่อเลย เกมที่ดำเนินภายในจิตใจของบุคคลทำให้คนคนนั้นสามารถใช้ชีวิตในโลกอื่นได้ โดยไม่ต้องขยับแขนขาสักข้างหนึ่ง ใครจะเชื่อว่าเทคโนโลยีที่น่าทึ่งและล้ำสมัยเช่นนี้สามารถมีอยู่จริง ไม่ต้องพูดถึงที่เทคโนโลยีชั้นสูงนี้ถูกประกาศว่ามีราคาไม่แพง จนแม้แต่ครอบครัวธรรมดาที่สุดก็สามารถเพลิดเพลินได้ มันไม่สามารถจินตนาการได้ในตอนแรก แต่เมื่อได้สัมผัสด้วยตัวเอง ชายหนุ่มก็เชื่อได้เพียงแค่นั้น 29 28 การนับถอยหลังยังคงลดลง ขณะที่ชายหนุ่มพยายามทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกของการขยับแขนขา แม้ว่ายากในตอนแรก แม้กระทั่งการสะดุดหลังจากก้าวไป 2-3 ก้าวแต่เขาค่อยๆ คุ้นเคยกับร่างกายของเขา 03 02 01 00 ยินดีต้อนรับสู่การเพาะปลูกออนไลน์ เมื่อการแจ้งเตือนของระบบปรากฏขึ้น พื้นที่สีดำก็สว่างขึ้นอย่างรวดเร็ว กลายเป็นห้องสีขาวสว่าง และตรงหน้าชายหนุ่ม รอยแตกปรากฏขึ้นจากอากาศทิน ดูเหมือนหน้าต่างกระจกที่แตก แครก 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 รอยแตกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งใหญ่พอที่ผู้ใหญ่จะพอดี ทันใดนั้น รอยแตกใหญ่ก็แตกออกไปทั้งหมด เผยให้เห็นความมืดข้างหลัง และผู้หญิงสวยที่มีร่างสง่างามและหรูหรา ค่อยๆเดินออกมาจากภายในพื้นที่ที่แตก ดูเหมือนเทพธิดาที่ปรากฏจากโลกอื่น นี่คือ ชายหนุ่มมองดูด้วยความมึนงง เมื่อผู้หญิงสวยที่เพิ่งออกมาจากพื้นที่ที่แตก เริ่มมองเขาจากบนลงล่าง ด้วยสีหน้าที่ดูเย็นชาบนใบหน้าที่เหนือโลก แต่งกายด้วยเสื้อโครงสีแดงและสีทองที่ไม่คุ้นเคย รูปร่างของเธอสง่างามและสวยงาม ใบหน้าของเธอคมชัด สมมาตรและไร้เทียมทาน โดยรวมแล้ว เธอดูเหมือนเทพธิดาจากโลกอื่น อย่างไรก็ตาม แม้จะมีคุณสมบัติที่สมบูรณ์ทุกอย่าง สายตาของเธอกลับไม่เป็นมิตรเลย เธอจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีทอง ที่เอ่อล้นด้วยความรู้สึกของการครอบครอง และออร่าของเธอแผ่รังสีด้วยพลังที่เผด็จการที่ชายหนุ่มไม่สามารถเข้าใจได้ มนุษย์ วางมือของเจ้าบนสิ่งนี้ ความงามพูดกับเขาด้วยเสียงเย็นชาที่เข้ากับผู้ปกครอง และชายหนุ่มดูเธอดึงลูกแก้วคริสตัลออกมาจากอากาศทิน ตกลง เชื่อว่าเธอเป็น NPC ชายหนุ่มทำตามคำแนะนำของเธอ และวางมือของเขาบนลูกแก้วคริสตัลโดยไม่คิดมาก และคำพูดเริ่มปรากฏขึ้นในลูกแก้วคริสตัล ชื่อ การเพาะปลูก ไม่มี มรดก ไม่มี สายเลือด ไม่มี รูปร่าง รูปร่างกลั่นสวรรค์ ความแข็งแรงทางกาย 34 ความแข็งแรงทางจิต 275 ความแข็งแรงของวิญญาณ 1,210 การป้องกันทางกาย 10 การป้องกันทางจิต 1,121 รูปหน้าของเทพธิดาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นข้อมูลในลูกแก้วคริสตัล ดวงตาใสของเธอเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ รูปร่างกลั่นสวรรค์ มือของเธอสั่นไปพร้อมกับลูกแก้วคริสตัลในมือ ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงของวิญญาณของเขาที่อยู่ในระดับนักรบวิญญาณ แม้จะเป็นแค่มนุษย์ที่ไม่มีการเพาะปลูก ไม่ นั่นไม่ใช่อะไร เมื่อเทียบกับรูปร่างของเขา เทพธิดาไม่เคยตกใจขนาดนี้มาก่อน แม้กระทั่งถึงขั้นที่ร่างกายของเธอสั่น มีอะไรผิดปกติหรือ ชายหนุ่มถามเธอ เมื่อเห็นความเงียบและสีหน้าตื่นเต้นของเธอ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา คิดในใจว่าฉันต้องดึงเขาให้เข้าร่วมกลุ่มของเขา ก่อนที่คนอื่นจะพบเขา ชื่อของเจ้าคืออะไร เธอถามเขาด้วยสีหน้าจริงจัง เรียกผมยวนได้ครับ เอาโทเค็นนี้และเก็บไว้กับเจ้าจนกว่าเราจะพบกันครั้งหน้า เทพธิดาดึงเหรียญหยกออกมาจากอากาศทิน และโยนให้เขาทันที ฉันไม่มีเวลามากที่นี่ อย่าทำโทเค็นหาย ฉันจะพบเจ้าอีกครั้ง หือ เดี๋ยว ผมมี บางอย่าง ก่อนที่ยวนจะถามคำถามใด ๆ ได้ เทพธิดาก็เดินกลับเข้าไปในรูแตก หายไปพร้อมกับรอยแตกในอากาศ NPC แปลกๆ นี่ ตอนนี้ผมควรทำอะไรดี เขามองไปรอบๆสถานที่ที่ว่างเปล่า การประเมินตัวละครเสร็จสิ้น การ teleport จะเกิดขึ้นใน 10 วินาที 00 01 เมื่อตัวนับเวลาถึงศูนย์ การมองเห็นของยวนก็บิดเบี้ยวทันที ทำให้เขาปวดหัวเล็กน้อย เมื่อเขากระพริบตาและลืมตา เขาพบว่าตัวเองอยู่บนเวที ซึ่งผู้คนจำนวนมากที่สวมเสื้อคลุมสีขาวเหมือนเขากำลังรวมตัวกันในพื้นที่กว้างขวาง นี่คือการเพาะพันธุ์ออนไลน์ ดวงตาของเขาเบิกโต เมื่อเขาเห็นภูเขาลอยอยู่ในท้องฟ้า เหนือเมฆ และสิ่งที่ดูเหมือนบ้านที่สร้างบนภูเขาลอยลีนี้ ยินดีต้อนรับ มนุษย์ ข้าคือผู้อาวุโสส่ง รับผิดชอบในการดูแลให้แน่ใจว่า ก่อนที่พวกเจ้าทุกคนจะออกจากสถานที่นี้ และผจญภัยในโลกกว้างใหญ่นี้ พวกเจ้าจะมีเป้าหมายของสิ่งที่พวกเจ้าต้องการทำที่นี่ตั้งอยู่ในใจ ชายชราในเสื้อคลุมสีน้ำเงิน ทักทายทุกคนด้วยเสียงดังกึกก้องทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นมองขึ้นไปข้างบน เขาบินได้ เขาบินได้จริง ๆ ขณะยืนอยู่บนดาบนั่น ผู้คนอุทานถึงสิ่งที่ชัดเจน ผู้อาวุโสทรงยิ้มและพูดว่า ข้าจะตอบคำถามของพวกเจ้าทีหลัง แต่ก่อนอื่น ให้ข้าอธิบายให้พวกเจ้าฟังเกี่ยวกับโลกนี้ โลกแห่ง การเพาะพันธุ์ ก่อนอื่นและสำคัญที่สุด นี่คือขอบเขตสวรรค์ และเราอยู่ที่ภูเขา 96 ในปัจจุบัน ก่อนที่พวกเจ้าจะถูกส่งมาที่นี่ ทุกคนควรได้พบกับตัวแทนจากโลกของเรา ที่ให้การประเมินแก่พวกเจ้า นั่นคือสถานะตัวละครของพวกเจ้า มันบอกเกือบทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเจ้า เราจะเริ่มต้นด้วยพื้นฐาน ในโลกนี้ มนุษย์และสัตว์ประหลาดพบพันร่างกาย และจิตวิญญาณของพวกมันด้วยพลังชีวิญญาณ ที่ทำให้พวกมันได้รับพลังเหนือธรรมชาติ เราเรียกคนเช่นนั้นว่านักเพาะพันธุ์ และยิ่งการเพาะพันธุ์ที่พวกเจ้าไปถึงสูงเท่าไหร่ พวกเจ้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งในโลกนี้เท่านั้น มรดกและสายเลือด เป็นคุณสมบัติพิเศษที่สามารถได้รับในภายหลัง หากพวกเจ้าโชคดีพอสำหรับรูปร่าง ทุกคนที่นี่ควรมีหนึ่งอัน ไม่ว่าจะไร้ประโยชน์หรือไม่ นี่จะบอกพวกเจ้า ผู้อาวุโสส่ง โบกแขนเสื้อยาวของเขา และตลิสมันหลายพันชิ้นบินไปหาผู้คนที่อยู่ที่นั่น เปิดใช้งานด้วยความคิดของพวกเจ้า ผู้อาวุโสทรงกล่าว ฝูงชนทำตามคำแนะนำของเขา และเสียงอุทานดังก้องตามมาหลังจากนั้นไม่นาน มันบอกว่าผมมีรูปร่างระดับโลกี นั่นหมายความว่าอะไร ผู้อาวุโสส่งมองชายหนุ่มที่เพิ่งพูดและพูดกับเขาว่า มีโอกาส1 ใน 10,000ที่คนเราจะเกิดมาพร้อมกับรูปร่างระดับโลกี ยินดีด้วย เจ้าคือสิ่งที่เราเรียกว่ามีพรสวรรค์ ผู้อาวุโสมีระดับรูปร่างกี่ระดับ ระดับสำหรับรูปร่างประกอบด้วย มนุษย์ โลกี สวรรค์และเทพ ผู้อาวุโส การมีระดับมนุษย์หมายความว่าอะไร และความแตกต่างระหว่างระดับคืออะไร ผู้อาวุโสทรงเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดด้วยรอยยิ้ม การมีระดับมนุษย์ หมายความว่าพวกเจ้าเป็นเพียงคนธรรมดา แต่การมีระดับโลกี หมายความว่าพวกเจ้ามีพรสวรรค์ ความแตกต่างชัดเจน พวกเจ้าด้อยกว่าผู้ที่มีระดับที่ดีกว่าพวกเจ้าโดยธรรมชาติ ยิ่งพวกเจ้ามีพรสวรรค์มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งง่ายสำหรับพวกเจ้าในฐานะนักเพาะพันธุ์เท่านั้น มรดกและสายเลือดเป็นคุณสมบัติพิเศษที่สามารถได้รับในภายหลัง หากพวกเจ้าโชคดีพอสำหรับรูปร่าง ทุกคนที่นี่ควรมีหนึ่งอัน ไม่ว่าจะไร้ประโยชน์หรือไม่ นี่จะบอกพวกเจ้า ผู้อาวุโสส่ง โบกแขนเสื้อยาวของเขา และตลิสมันหลายพันชิ้นบินไปหาผู้คนที่อยู่ที่นั่น เปิดใช้งานด้วยความคิดของพวกเจ้า ผู้อาวุโสทรงกล่าว ฝูงชนทำตามคำแนะนำของเขา และเสียงอุทานดังก้องตามมาหลังจากนั้นไม่นาน มันบอกว่าผมมีรูปร่างระดับโลกี นั่นหมายความว่าอะไร ผู้อาวุโสทรงมองชายหนุ่มที่เพิ่งพูดและพูดกับเขาว่า มีโอกาส1 ใน 10,000ที่คนเราจะเกิดมาพร้อมกับรูปร่างระดับโลกี ยินดีด้วย เจ้าคือสิ่งที่เราเรียกว่ามีพรสวรรค์ ผู้อาวุโสมีระดับรูปร่างกี่ระดับ ระดับสำหรับรูปร่างประกอบด้วย มนุษย์ โลกี สวรรค์ และเทพ ผู้อาวุโส การมีระดับมนุษย์หมายความว่าอะไร และความแตกต่างระหว่างระดับคืออะไร ผู้อาวุโสทรงเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดด้วยรอยยิ้ม การมีระดับมนุษย์ หมายความว่าพวกเจ้าเป็นเพียงคนธรรมดา แต่การมีระดับโลกี หมายความว่าพวกเจ้ามีพรสวรรค์ ความแตกต่างชัดเจน พวกเจ้าด้อยกว่าผู้ที่มีระดับที่ดีกว่าพวกเจ้าโดยธรรมชาติ ยิ่งพวกเจ้ามีพรสวรรค์มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งง่ายสำหรับพวกเจ้าในฐานะนักเพาะพันธุ์เท่านั้น คำพูดของเขาทำให้หน้าหลายคนหม่นลง โดยเฉพาะผู้ที่มีรูปร่างมนุษย์ รูปร่างของเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือ ใครบางคนถามทันที รูปร่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่กระบวนการนั้นยาวนาน ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงยอมรับชะตากรรมของตน ผู้คนถอนหายใจโล่งใจ หลังจากได้ยินว่ารูปร่างมนุษย์ของพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีใครที่นี่เกิดมีรูปร่างระดับเทพหรือ ดวงตาของผู้อาวุโสส่งสายระยิบด้วยความคาดหวัง แต่เมื่อไม่มีใครตอบคำถามของเขา แสงในดวงตาของเขาก็จางลง โอกาสที่ใครบางคนจะมีรูปร่างเทพคือ1 ใน 100 ล้าน อัจฉริยะเหนืออัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจ ที่อัจฉริยะเช่นนั้นจะไม่ปรากฏท่ามกลางผู้คนเพียงพันคน เขาส่ายหัวในใจ ผู้อาวุโส ผมมีระดับสวรรค์ ใครบางคนพูดออกมาเสียงดังทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นมองไปที่เขา โห โอกาสที่ระดับสวรรค์จะปรากฏคือ1 ในล้าน เจ้าเป็นคนที่โชคดีมาก อัจฉริยะหนุ่ม ชื่อของเจ้าคืออะไร ชื่อผมเซินหมิง ชายหนุ่มหล่อตอบ เซินหมิง นั่นไม่ใช่ลูกชายคนโตของเซินหลี่ CEO ของ Royal Entertainment หรือ บางคนที่อยู่ที่นั่นจำชายหนุ่มหล่อที่ใบหน้าเหมือนกับเขาในชีวิตจริงได้ เจ้าได้รับอะไรจากตัวแทนที่ประเมินเจ้าหรือ ผู้อาวุโสส่งถามเขาด้วยความสนใจอย่างมาก ครับ ผมได้รับ เซินหมิงไม่ได้ซ่อนความจริงนั้น และบอกความจริงกับเขา ผมได้รับกระเป๋านี้จากตัวแทน โอ้โห นั่นคือกระเป๋าพื้นที่ที่ใช้เก็บของ อาจมีสิ่งของสองสามอย่างในนั้นที่อาจเป็นประโยชน์กับเจ้า อย่างไรก็ตาม เฉพาะนักเพาะพันธุ์เท่านั้นที่สามารถใช้มันได้ นอกจากนี้ หากเจ้าสามารถพบคนที่ให้ของขวัญนนั้นแก่เจ้าอีกครั้ง พวกเขาอาจจะรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพวกเขาด้วย สำนัก คุณหมายถึงเหมือนกิลหรือ สำนักคือสถานที่ที่สร้างขึ้นด้วยคนหนึ่งคน หรือกลุ่มคน เพื่อจุดประสงค์ในการฝึกสาวให้เป็นนักเพาะพันธุ์ที่มีพลัง โรงเรียนสำหรับนักเพาะพันธุ์ โดยพื้นฐาน ผู้อาวุโสส่งอธิบายสั้นๆ แค่นั้นหรือไม่มีใครอื่นมีระดับสวรรค์หรือ หลังจากความเงียบสักครู่ ผู้อาวุโสส่งส่ายหัวและคิดในใจ น่าเสียดายที่มีเพียงคนหนึ่งจากทั้งหมดที่นี่ที่คุ้มค่าการลงทุน แต่แม้แต่นั้นข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนให้กระเป๋าพื้นที่นั้นแก่เขา มันจะเป็นการหยาบคายของเขา หากข้าจะขโมยเป้าหมายของพวกเขา และข้าอาจไปกระทำผิดใครบางคนที่ข้าไม่สามารถกระทำได้ ข้ามีคำถามหนึ่งสำหรับทุกคนที่นี่ ก่อนที่ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าไป พวกเจ้าปรารถนาที่จะบรรลุอะไรในโลกนี้ ความแข็งแกร่ง สถานะ ความมั่งคั่ง ผู้ชายหล่อ ผู้หญิงสวย บอกข้ามา มนุษย์จากโลกอื่น ผมอยากบินเหมือนท่าน ผมต้องการพลัง ผมต้องการชื่อเสียง ผมต้องการเงินมากพอที่จะสร้างภูเขา ผมอยากเดินไปมาพร้อมกับผู้หญิงสวยทั้งสองแขน ผมอยากให้ผู้ชายหล่อๆมาดูแลผม ผู้อาวุโสทรงยิ้มเมื่อได้ยินความปรารถนาของมวลชน หากพวกเจ้าต้องการอยู่รอดในโลกเช่นนี้ พวกเจ้าต้องมีพลัง ในโลกนี้ ผู้แข็งแกร่งปกครองผู้อ่อนแอ ความมั่งคั่งและชื่อเสียงจะมาโดยธรรมชาติ หากพวกเจ้าแข็งแกร่ง ผู้คนจะมาหาพวกเจ้า หากพวกเจ้าแข็งแกร่ง
จำคำพูดของข้าไว้เด็กน้อย โลกนี้ดูถูกผู้อ่อนแอและผู้ด้อย เคารพเฉพาะผู้แข็งแกร่ง การมีความแข็งแกร่งหมายความว่าพวกเจ้ามีทุกอย่าง พวกเจ้าคิดว่าใครมีพลังมากที่สุดในโลกนี้ ผู้อาวุโสทรงเหลือบมองคนข้างล่างด้วยสายตาที่เพ่งมอง ส่งความหนาวซาบบ่าไปยังกระดูกสันหลังของพวกเขา นักเพาะพันธุ์ เรานักเพาะพันธุ์ เป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และความเคารพ เราคือกฎของโลกนี้ นักเพาะพันธุ์ นั่นเป็นคลาสหรืออะไร ผู้คนสงสัย ผู้อาวุโส ผมจะเป็นนักเพาะพันธุ์ได้อย่างไร ผู้อาวุโสทรงยิ้ม มันง่ายจริงๆ เขาโบกแขนเสื้อทันที และลูกแสงหลายพันลูก ปรากฏขึ้นจากสีน้ำเงิน และบินไปหาผู้คน และเข้าที่หน้าผากของพวกเขาโดยตรง มุดเข้าไปในสมองของพวกเขา ข้าเพิ่งให้วิธีการเพาะพันธุ์แก่พวกเจ้าทุกคน ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับพวกเจ้าที่จะตัดสินใจว่าพวกเจ้าต้องการเพาะพันธุ์ หรือยังคงเป็นมนุษย์ ผู้อาวุโสทรงโบกแขนเสื้ออีกครั้ง และ portal สี่ใบปรากฏขึ้นไม่ไกลจากกลุ่ม แต่ละ portal แทนขอบเขตหนึ่ง ในโลกนี้เรามีสี่ขอบเขตใหญ่ ไม่รวมขอบเขตสวรรค์นี้ เมื่อพวกเจ้าก้าวเข้าไป มันจะพาพวกเจ้าไปยังสถานที่ภายในหนึ่งในสี่ขอบเขตใหญ่เหล่านี้แบบสุ่ม แต่แม้แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าพวกเจ้าจะลงที่ไหนเป๊ะๆ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับชะตากรรมของพวกเจ้า พวกเจ้าได้เรียนรู้เทคนิคการรวบรวมพลังฉีพื้นฐาน ระดับ มนุษย์ ระดับความเชี่ยวชาญ 1 คำอธิบาย ดูดซับ1พลังชีต่อวินาที สามารถเปิดใช้งานได้เฉพาะขณะนั่งในท่ากะเล่า ตอนนี้ใส่หัวข้าใช้เวลามากเกินไปในการติดต่อกับพวกเจ้า พวกเจ้าจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกนี้ ขณะที่พวกเจ้าเดินทาง แม้ว่าข้าจะใช้อายุไขที่เหลือทั้งหมด ข้าก็ไม่สามารถอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับโลกนี้ให้พวกเจ้าฟังได้ ด้วยการโบกแขนเสื้ออีกครั้ง ทุกคนที่อยู่ที่นั่นเริ่มบินไปหา portal ราวกับว่าพวกเขากำลังถูกดึงไปหาพวกมัน อ้า เสียงร้องที่ตกใจดังก้อง และผู้ที่เข้าสู่ portal ก็จะปรากฏในโลกอันกว้างใหญ่และไม่รู้จักหนีแบบสุ่ม หลังจากถูกโยนเข้าไปใน portal ยวนรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยอีกครั้ง และก่อนที่เขาจะรู้ตัว เขาก็อยู่กลางป่า ที่นี่คือที่ไหน มีแผนที่ที่ผมใช้ได้หรือ ทันใดนั้น แผนที่ขนาดใหญ่ที่มีขอบเขตใหญ่สี่แห่ง แยกด้วยน้ำปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ขอบเขตตะวันออก นั่นเป็นข้อมูลเดียวที่เขาสามารถรวบรวมได้จากแผนที่ ส่วนอื่นทุกอย่างเป็นสีดำ ยวนเอียงหัวขึ้นมองท้องฟ้าที่สว่างและถอนหายใจ ผมไม่ได้ถามเขาเกี่ยวกับรูปร่างของผม ชายชราคนนั้นบอกว่ามีเพียงสี่ระดับของรูปร่าง มนุษย์ โลกี สวรรค์ และเทพ แล้วทำไมรูปร่างของผมถึงไม่อยู่ในระดับใดระดับหนึ่งในสี่ระดับนี้ ผมมีร่างกายพิเศษหรือ ในมือของเขาเป็นตลิสมันที่มีคำต่อไปนี้ รูปร่างกลั่นสวรรค์ ระดับเซเลสเทียล หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ยวนจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งแรก ในโลกการเพาะพันธุ์ และค้นพบความลับของรูปร่างเซเลสเทียลที่เหนือกว่าระดับเทพ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 2 การเริ่มต้นของนักเพาะพันธุ์ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป